ครับตอนแรกที่ท่านนายกแพทองธารยังไม่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชื่อท่านก็มีมาในสังคมอยู่พอสมควรแต่พอตอนนี้ท่านถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จริงๆคือชื่อท่านชัยเกษมจะชัดเจนมากขึ้นนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อืม <laughs>
ครับ
ก็ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ
ครับ
ผม
ฮะ
ผมอยู่กับพรรค พรรคเขาให้ผมทำอะไรก็ว่าไปเถอะ เออ
ครับ
ครับ แล้วแล้วท่านชัยเกษมครับพร้อมไหมครับถ้าเกิดจะต้องนั่งตำแหน่งนายกประเทศไทยจริงๆ
<chuckles> นะครับ <laughs> ก็เช่นเดียวกันแหละ มอบหมายงานอะไรทำเพื่อชาติเพื่อประชาชน
ครับ
ผมก็ไม่มีอะไรเกี่ยง ต้อง
ครับ
ครับ
ต้องต้องทำนะ
ท่านชัยเกษมครับ
ครับ
ครับพอดีเมื่อวานเนี่ยผมเห็นท่านให้สัมภาษณ์สื่อบางบางช่องบางบางช่องทางนะครับมีมีการไปพาดหัวคล้ายๆกับว่าท่านอึดอัดเหมือนกันคือไม่อยากจะมาดำรงตำแหน่งนายกในบรรยากาศบ้านเมืองแบบนี้เหมือนที่เขาเรียกว่าการเมืองมีผู้กำกับนะครับคือมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เดินไปตามเป็นอิสระแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ยท่าน
ครับ ครับ อืม
ท่าน
อืม
ช่วยเล่าตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
เอ่อ ผมยังไม่เข้าใจเลย คุณ คุณที่คุณใช้คำว่าการเมืองมีผู้กำกับ หมายความว่ายังไง
ครับ
ใครกำกับใครยังไง
ครับ อืม
ฮะ ฮะ ใครจะกำกับใครยังไง ฮะ ผมก็เป็นตัวของผมเองนั่นแหละนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยใครจะมากำกับผมหรือใครจะบังคับผมถ้าผมไม่อยากทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
เราก็ไปทำอะไรที่ถูกต้องแล้วดีต่อประชาชนประเทศชาติผมก็ทำ อืม
ครับ
ครับ
ครับแล้วท่านครับในจังหวะบรรยากาศการเมืองแบบนี้ก็แล้วกันว่าโอ้โหตอนนี้เองรัฐบาลก็เสียงอาจจะปริ่มน้ำปัญหาก็ยังหลากหลายแล้วก็ต้องบอกว่าพรรคตอนนี้ฝ่ายค้านเขาก็อยากจะหึ่มๆกันอยู่เหมือนกันอยากจะไปไปไม่จะคือทุกอย่างมันดูประเดประดังเข้ามาทางฝั่งของพรรครัฐบาลครับถ้าถ้าถ้าสมมตินะฮะในการถ้าท่านเข้ามาตอนนี้จังหวะการทำงานมันจะอึดอัดหรือมันจะยากลำบากไหมครับ
ครับ เราก็คงต้องถึงตอนนั้นก็คือต้องรู้กัน แต่มันไม่มีอะไรนะครับ ผมว่า
ครับ
คนเรานะครับ คนไทยด้วยกันนะครับ ยังไงก็ต้องคุยกันรู้เรื่องได้จนได้แหละ ให้ขอให้มีเหตุมีผลต่อกันเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ท่านกลัวเรื่องนิติสงครามไหมเพราะว่าแคนดิเดตนายกเพื่อไทยมีสามคน
อืม
ท่านนายกเศรษฐาไปซะแล้วในทางการเมือง
ครับ อืม
นายกอุ๊งอิงยังห้าสิบห้าสิบ
อืม อืม อืม
ท่านชัยเกษมเข้ามากลัวนิติสงครามไหมครับหรือว่าไม่กลัวในฐานะเป็นอดีตอัยการสูงสุดนะครับ
ไม่ คุณจะไปกลัวทำอะไรล่ะ เขาไม่ได้มาฆ่าผมนี่ครับ
ครับ
จะไปกลัวอะไร ถูกไหม
ครับ
อ่า
เออ เรา เราก็บอกแล้วไง เราก็ทำอะไรเราคิดว่ามันถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์ต่อชาติประชาชนเราก็ทำ
ครับ
ใช่ไหม ถ้าอะไรที่มัน เอ่อ ฝืนนะฮะ ต่อการที่เป็นอุดมคติของเรา เราก็ไม่ทำก็จบไป เป็นผมเป็นตัวของตัวเองเสมอครับไม่ต้องห่วง
ครับ ครับท่านครับทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยจริงๆแล้วท่านท่านชัยเกษมเนี่ยก็มีบทบาทมาตั้งแต่ตอนยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งก็มีปัญหาการเมืองคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับตอนนั้นก็มีม็อบมีเรื่องนิติสงครามมีการไปร้องเรียนอะไรต่างๆจนจนท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ ครับ
บริหารงานต่อไปไม่ได้เนี่ยนะครับท่านชัยเกษมมองว่าการเมืองเราหรือระบบองค์กรอิสระเราเนี่ยอันนี้พูดในภาพรวมนะครับมีความผิดปกติหรือเปล่าครับเพราะว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งเนี่ยอยู่ยากเหลือเกินครับ
ครับ ครับ อ่าคุณอย่าว่ามันผิดปกติหรือเปล่าแล้วการเมืองนี่ก็เป็นเรื่องไม่ปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าคนมันที่มาเกี่ยวข้องนะมันหลายมาจากหลายที่หลายทางหลายความคิดเพราะฉะนั้นคุณจะหาอะไรที่มันโอ้โหราบเรื่นเหมือนกับหนังหรือละครอย่างนั้นมันคงยากครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นท่านชัยเกษมที่ซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญเหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นนิติสงครามใช่ไหมครับถ้าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเองแล้วก็คือน่าจะเหมาะสมหรือว่าบรรยากาศกับการเมืองในช่วงที่เรียกว่ากฎหมายเข้มข้นแบบนี้ไหมครับท่านครับ
ครับ เออผมบอกไม่ได้อะนะผมจะไปบอกได้ไงว่าตัวผมทำแล้วมันดีหรือไม่ดียังไงคน
ครับ
ครับ
อืม
ที่จะวินิจฉัยว่าเอ่อผมทำแล้วมันดีต่อประเทศชาติหรือต่อประชาชนหรือไม่นะครับจะเป็นคนวินิจฉัย นะฮะถ้าเขาเห็นว่าไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ไล่ผมเองแล้ว
โอ้ครับท่าน
ท่านครับแล้วตอนนี้นะครับสถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยในพรรคนี้ได้มีการพูดคุยกันทั้งเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการบ้างไหมครับได้ได้ได้คุยกับใครบ้างไหมครับช่วงนี้ครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับ ต้องต้องเรียน ต้องเรียนตรงๆว่าช่วงนี้ไม่มีเลยนะผมไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกับใครเลย
ครับ อืม
อ๋อ
นะฮะประชุมที่พรรคก็ไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
นี่ผมก็หลบปฏิกอบ
อ๋อครับ
โอ้
พักผ่อนไปตามเรื่อง
แล้วแล้ว ครับ
ผมก็ใช้ชีวิตปกติไม่มีปัญหาหรอก
ท่านครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะยังไม่ได้คุยแต่ว่าในช่วงตอนแรกที่เราคุยกันท่านบอกว่าจริงๆก็เป็นคนของพรรคถ้าเกิดพรรคให้ทำอะไรก็คือต้องทำแบบนี้เนี่ยนะครับคือนอกจากจะไม่ได้คุยกับสมาชิกยังไม่มีใครเกริ่นอะไรกับท่านใช่ไหมครับว่าให้เตรียมความพร้อมหรือแบบไหนอย่างไรเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อยังไม่มีครับแต่ว่าที่ผมว่าให้ทำอะไรนานาก็ต้อง
อืม
ครับ
บอกว่าเขาก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องที่มันมีเหตุผลที่มันเป็นประโยชน์ต่อชาติประชาชน
ครับ
ครับ
ไม่ใช่มาทำให้ผมใช้ทำอะไรบ้าๆบอๆผมก็คงไม่บ้าบอตามไปด้วยแล้วครับ
ครับ
อืม
ครับตอนนี้เนี่ยมีหลายฝ่ายเหลือเกินครับมองว่ากลัวจะเกิดสุญญากาศในทางการเมืองการเมืองจะไปต่อไม่ได้เกิดนายกแพทองธารถูกศาลให้ออกจากตำแหน่งไปจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ทางคุณชัยเกษมในฐานะผู้มีประสบการณ์มองว่าการเมืองมันจะเป็นสุญญากาศไหมฮะมันจะเจอทางตันไปต่อไม่ได้มองยังไงครับ
ครับ ไม่หรอกครับผมไม่คิดว่าไม่ว่าจะบ้านเราหรือที่ไหนก็แล้วตามนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่มีทางที่จะตันแบบที่ไปต่ออะไรไม่ได้เลยเพราะเหตุว่าการเมืองการเมืองนะครับมันก็เป็นเรื่องที่มันก็คู่กับการเดินไปของพรรคมีใครที่ไหน
อืม ครับ
ที่เป็นคนไทยนะครับนะฮะจะอยากให้มันเกิดอะไรที่ทำให้บ้านเมืองมันไปต่อไม่ได้นะครับผมไม่คิดว่าจะมีคนเช่นนั้นอยู่นะและถ้ามีจริงๆนะครับโทษครับต้องรวมกันรุมกันประณามมาให้ให้อยู่ไม่ได้เลยอย่ามาเป็นเลยคนไทยนะ
อืม อืม
อืม
อันนี้พูดถึงคนที่อาจจะมีแนวคิดอยากให้เกิดการรัฐประหารอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับในฐานะที่ท่านเนี่ยต้องบอกว่าคุณชัยเกษมนี่เป็นคนที่อยู่ในวงก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารด้วยไม่อยากให้มีภาพอย่างนั้นแล้วนะ
ปีห้าเจ็ดนะฮะตอนปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับ ก็ก็ก็คุณก็ดูกันละกันว่าในประวัติของเรานะเมื่อมีการรัฐประหารแล้วเนี่ยมันดีต่อประเทศหรือไม่
ครับ อืม
มันก็ต้องดูเหมือนกันนะฮะไม่แน่มันอาจเราอาจจะเจอเอ่อซุปเปอร์แมนมารัฐประหารแล้วมาประเทศดีดีเจริญรุ่งเรืองก็เป็นไปได้ดูไปก่อนก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร
ครับ อืม
ครับ
อืม ท่านครับในในฐานะที่ท่านก็เป็นนักกฎหมายด้วยเนี่ย อยากจะให้ช่วยยืนยันตรงตรงนี้หน่อยว่าเมื่อท่านนายกแพทองธารเนี่ยถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเนี่ยไม่ได้กระทบกับการบริหารราชการแผ่นดินเลยใช่ไหมครับที่บอกว่ารักษาการทำอะไรได้บ้างยุบสภาได้หรือเปล่าที่ถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ อืมอืมอืม ใช่ ถ้าถ้าถามผมนะคือผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรที่ลงไปลึกๆนะฮะใน
ครับ ครับ
ว่าไอ้กฎหมายมันว่ายังไงกฎระเบียบยังไงแต่ถ้าฟังดูแล้วปกติมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
เพราะว่าประเทศมันต้องเดินต่อครับ
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาแล้วอยู่ดีๆบอกว่าโอ๊ยใครๆก็เอ่อมายุ่งไม่ได้เลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะเพราะมัน
ครับ
มันถึงถ้าท่านถ้าท่านจะถูกห้ามด้วยกฎหมายหรือด้วยอะไรแล้วเป็นไม่ได้มันก็ต้องมีคนทำแทนต่อไปอยู่ดี
ครับ
ไม่ต้องไปเป็นห่วงแล้วครับตรงนั้นนะมันไปจนได้แหละครับบ้านเมืองมันต้องเดินต่อครับ
อืม
ครับ
ครับ
ท่านชัยเกษมครับอย่างนี้ตอนนี้ในมุมมองของอันผมขอเปรียบเทียบในเชิงสรุปก็แล้วกันว่าหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยนี่มันโดนนิติสงครามกันมาเยอะอาจจะเป็นสุญญากาศจะมีการคุยกันจะมีการข้ามขั้วมันเป็นอะไรที่หนักหนาทางการเมืองแต่ว่าในมุมที่ชัยเกษมเองก็บอกว่าอันนี้จริงๆที่หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องหนักเรื่องใหญ่แต่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในทางการเมืองประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเป็นมีทางออกทางใดทางหนึ่งไป
ครับ อืม
ตามที่กฎหมายเอ่อเอื้ออำนวยให้ทำได้นะฮะนะฮะประเทศมันจะไปหยุดนิ่งได้ไงคุณ
ครับ
ใช่ไหม นะฮะแล้วประชาชนจะยอมหรือถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นได้
ครับ
อืม
แสดงว่าสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ก็คือว่าต้องให้การเมืองดำเนินการต่อไปในตามครรลองประชาธิปไตยที่มันมีระบบรัฐสภาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับอืม
ต้องครับ
ครับได้ครับผม
ครับ ชัดเจนครับ
ขอบพระคุณสำหรับเช้าวันนี้ครับท่านชัยเกษมครับ
ขอบพระคุณครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับ